สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิ่งเมนูดัดแปลงค่ะ ที่เย้าคิดค้นสูตรขึ้นมาเองเลยค่ะพี่น้อง <laughs> นะคะ ก็คือหมกหน่อไม้ส้มใส่หมูติดมันค่ะ หรือหมูสามชั้นแล้วแต่เฮาสิเอิ้นนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ ส่วนผสมก็จะมีหมูสามชั้น หรือหมูติดมันตะไคร้ใบมะกรูดค่ะผักอีตูค่ะ แล้วก็พริกโดดค่ะหอมแดงบุบนะคะ เอาพอบุบๆจังซี่นะคะพี่น้องข้าวเบื่อค่ะ แล้วก็หน่อไม้ดองค่ะ พี่น้องนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือหอมแดงตะไคร้พริกแห้งค่ะ กระเทียมโขลกพอหยาบๆค่ะพี่น้อง เมนูนี้สูตรนี้ค่ะ พี่น้องแนะนำเนาะค่ะสำหรับผู้ใดที่มักกินหน่อไม้คือเหย้านะคะ พี่น้อง มากินหน่อไม้คือเหย้าค่ะลองเอาหน่อไม้ส้มมาเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะหน่อไม้ส้มแล้วก็บวกกับหมูมันๆนี่มันสตัดกันดีมากเลยค่ะ พี่น้องกินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ดีแซ่บสำหรับเหย้านี่มักแห้งค่ะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีทำกันค่ะ ว่าเหย้าเฮ็ดจังไดเนี่ยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องสิว่าอ่ะคือใส่ข้าวเบื่อนะคะ อันนี้คือสูตรเคล็ดลับเฉพาะตัวนะคะ พี่น้องของของเหย้าเองที่เหย้าชอบชอบใส่ค่ะพี่น้อง หม้ออาจจะเก่าในด้วยค่ะพี่น้อง ใส่หน่อไม้ดองลงไป นี่ค่ะหน่อไม้ส้มมีอีกค่ะ อันนี้เอามาเฮ็ดเบิกนะคะเดี๋ยวใส่ให้เบิดเลยค่ะ เฮ็ดเฮ็ดเดี๋ยวเก็บไว้กินหลายๆเทื่อค่ะ สำหรับพี่น้องผู้ใดที่บ่กินพวก หน่อไม้ดองอิหยังสินะคะ พี่น้องก็เอาเป็นแบบว่า หน่อไม้สดเฮาก็ได้ก็แซ่บเดี๋ยวเอาหม้อลงก่อนเอาเขียงออกก่อนก็แซ่บคือกันค่ะ แต่ว่ามันจะบ่มีความเปรี้ยวปานใดเอาแบบเปรี้ยวๆนี่แซ่บค่ะใส่ เครื่องที่เราโขลกไว้ลงไปค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วย ตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปเลยค่ะบ่มีปัญหาเฮ็ดง่ายบ่ยุ่งยากค่ะ ตามด้วย หอมแดงบุบนี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยหมู ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ข้าวเบื่อค่ะเอาละลายน้ำหน่อยๆนึงค่ะ เอ้าพี่น้อง ตอนเอาข้าวเบื่อใส่ลืมเปิดกล่องค่ะนี่ค่ะข้าวเบื่อผสมน้ำแล้วก็ข้าวเบื่อเหย้านี่สิบ่แหลกปานใดเนาะค่ะเพราะว่าชอบเป็นเม็ดนิดๆค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้า ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะใส่ลงไป สองทัพพี ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ก็ตามด้วยชูรส เครื่องปรุงนี่ฮะเฮากะเอาค่ะมักรสยังไงค่ะพี่น้อง แล้วก็ที่สำคัญค่ะที่เด็ด น้ำตาลทราย ก็จะใส่สองช้อนตัวนี้ด้วยค่ะ เอาละค่ะ ที่นี่ก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ส่วนพริกโดดกับใบแมงลักเนาะค่ะใส่หลังจากที่เฮาอูหรือว่าเฮาหมก จนหมูกับหน่อไม้เฮาสุกดีแล้วค่ะพี่น้องค่อยใส่ลงไปเนาะค่ะแล้วก็ปิดไฟกินได้เลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องหอมหวนๆ เอาละค่ะที่นี่ เดี๋ยวเฮาเอาไปตั้งไฟกันค่ะ เอาละค่ะ เฮาเอามาตั้งไฟค่ะพี่น้องแล้วก็อูไปเรื่อยๆหรือว่าหมกไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเติมน้ำลงหน่อยนึงจ้ะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้องนะคะเป็นการเฮ็ดบ่ยุ่งยากเลยค่ะพี่น้องก็คือหมกหม้อนี่แหละค่ะจากหน่อไม้สดถ้าเอาเป็นหน่อไม้ส้มค่ะความแซ่บมันจะต่างกันอีหลีค่ะพี่น้องความเปรี้ยวของหน่อไม้มันจะตัดกับความ มันของหมูแซ่บค่ะพี่น้องนะคะก็ค่อยอูไฟอ่อนๆหมกไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งอีกรอบนึงค่ะ นี่ค่ะเข้ากับมันข้นแน่ค่ะแรกๆเพราะว่าเข้าใส่ข้าวเบือลงไปค่ะเดี๋ยวมันจะติดก้นหม้อนะคะพี่น้อง เข้ากับข้นแน่จักหน่อยนึงค่ะ เอาละค่ะ เติมน้ำอีกจักหน่อยค่ะพี่น้องเพื่อให้หมูมันสุก นี่ค่ะวิธีการทำนี้บ่ยุ่งยากเลยค่ะพี่น้องคือข้าวหมกหมกหน่อไม้ล่ะค่ะหมกหน่อไม้สดนะคะเอาละค่ะหมกไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องจนสุกได้ที่แล้วเดี๋ยวจะพามาใส่ผักอีตูกับพริกโดดลงไปค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง พอหน่อไม้เริ่มสุกค่ะกับหมูย่าก็จะใส่พริกโดดลงไปค่ะเพื่อให้สุกอีกจักหนึ่ง นะคะหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้องค่อยใส่ผักอีตูนะคะใส่พริกโดดลงไปแล้วก็ หมกไปอีกจักห้านาทีสิบนาทีให้พริกสุกนะคะพี่น้องค่อยปิดท้ายด้วย ผักอีตูหรือใบแมงลักค่ะแค่นี้นะคะพี่น้องก็กิน แซ่บค่ะหมกหน่อไม้ส้ม ส่วนรสชาติเด้อค่ะพี่น้องสามารถชิมได้ค่ะชิมรสใดว่าเอ่อมักรสใดมักเค็มมักจืดมักจางได้เฮาปรุงให้ถูกปากเจ้าของเนาะค่ะถ้าจะใส่ตามเหย้าบางเทื่อเหย้ากินเค็มหรือว่าบางเทื่อเทื่อเหย้ากินเผ็ดจังซี้นะคะพี่น้องก็ให้ให้กะเอาค่ะ เป็นเมนูที่อยากให้แนะนำสำหรับผู้ใดที่มักกินหน่อไม้คือเหย้านะคะพี่น้องแซ่บค่ะ เอาละค่ะบ่มีหยังเนาะค่ะพี่น้องหลังจากที่เหย้าหมกแล้วเรียบร้อยเสร็จสรรพค่ะก็ปิดท้ายด้วยผักอีตูกับปิดไฟกินได้เนาะค่ะพี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนที่สุกแล้วเรียบร้อยกันจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูหมกหน่อไม้ส้มใส่หมูสามชั้นค่ะเป็นเมนูแนะนำเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าย่าเคยเฮ็ดกินแล้วมันแซ่บค่ะนี่เฮ็ดรอบสองค่ะพี่น้องก็อยากให้พี่น้องลองเฮ็ดกินเบิ่งเนาะค่ะสำหรับคนที่มักหน่อไม้ส้มมักความเปรี้ยวความมันคือย่าเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะตำข้าวเบื่อใส่น้ำคือข้าวหมกหน่อไม้สดทั่วไปละค่ะพี่น้องแซ่บค่ะแล้วก็ใส่ผักอีตูใส่บักพริกน้ำปลาใส่ชูรสใส่อิหยังลงไปให้เบิดจังซี่ค่ะพี่น้องแล้วก็น้ำปลาร้าเนาะค่ะการปรุงนั้นแล้วแต่เฮาเลยค่ะพี่น้องทำเหมือนเราหมก หน่อไม้สดเลยค่ะพี่น้องแต่ความแซ่บมันจะต่างกันตรงที่ว่าความเปรี้ยวของหน่อไม้สดมันจะตัดกับความมันของหมูค่ะแล้วเราก็ ลดความเปรี้ยวของหน่อไม้โดยการใส่น้ำตาลจักนิดนึงค่ะพี่น้องแซ่บค่ะเมนูนี้อยากให้แนะนำลองกินมึงนะคะพี่น้องแซ่บอีหลีค่ะเย้าเฮ็ดแล้วเย้ากินไปครั้งหนึ่งแล้วติดใจนี่ครั้งที่สองนี่คือเป็นสูตรแบบว่าที่เย้าคิดค้นขึ้นมาค่ะพี่น้องหรือพี่น้องเคยเฮ็ดแล้วเย้าก็บ่ฮู้เด้อค่ะแต่ว่านี่ค่ะคือเป็นคนที่มักหน่อไม้ค่ะพี่น้องก็เลยคิดว่า นอกจากซุปหน่อไม้ส้มแกงหน่อไม้ส้มผัดหน่อไม้ส้มลองเอามาหมก ใส่หมูเบิ่งค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดปลากดปลากระแยงค่ะแซ่บมากๆค่ะพี่น้องเนาะค่ะเอาละค่ะเว้าหลายอยากอายห่างพี่น้องสิหิวข้าวพายกะติกข้าวติ๊กน้ำมาค่ะพี่น้องมาคุยหมกหน่อไม้ส้มใส่ข้าวเบื่อข้นๆด้วยกันค่ะพี่น้องแซ่บแฮงค่ะพี่น้องนัวๆอีหลีอีหลอค่ะพี่น้อง กับหมูมันๆนี่ค่ะมาค่ะพี่น้องพายกะติกข้าวมากินด้วยกันแซ่บๆจ้า